สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับพี่อานนท์ครับคนทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาเฝ้ามองดูการใช้ชีวิตเขาบอกว่าท่าทางจะยุ่งทุกวัน
ครับ
ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำ7 วันไม่มีวันหยุดจริงๆแล้วเป็นแบบที่เขาพูดกันหรือเปล่าครับ
อันนี้ผมเถียงใจขาดไม่จริงครับ
ฮะ
เนื่องจากว่า คนที่ทำขยันทำสม่ำเสมอหรือแบบถี่ยิบเงี้ยมีไม่มี
ครับ ครับ
แล้วก็คนในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ทำบ้างไม่ทำบ้างหรือทำเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ต่างกันครับเพราะคนกลุ่มแรกเขามองเห็นว่าเขาต้องการรายได้
อืม
500,000 ต่อเดือน
ครับ
600,000 ต่อเดือนการทำการคิดไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกันแล้วก็คนที่อยากได้น้อยเขาก็ทำแบบสบายๆไง
อืม อืม
ทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับ ไม่รีบเร่งนะครับ
อ่า พี่อานนท์กำลังจะบอกว่าเราจะคิดแบบเหมารวมไม่ได้
ครับผม
บางคนที่เขาทำงานแบบทุ่มเทเนี่ยเป็นไปได้ว่าเขาอ่ะอยากเขามีฝันขนาดใหญ่ต้องการรายได้มากๆและเขาก็คิดว่ากำลังวังชาเขามี
ครับ
เวลาเขามีเขาอยากจะทุ่มเทอันนั้นเป็นเรื่องที่เขาคิดมาแล้ว
ครับ ครับ
นะอีกคนนึงมีความรู้สึกว่าอยากจะทำแบบสบายๆ ไปเรื่อยๆไม่รีบร้อนก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเขาไม่ได้หมายความว่าคนแรกเนี่ยเหนื่อยเขาอาจจะมีความสุขก็ได้นะพี่
มี ถูกต้องครับเพราะใจเขารักไง
เออ เออเพราะใจเขารักเขาเข้าบ้าน3 ทุ่มแต่เขาอาจจะ happy มีความสุขก็ได้อย่าไปคิดว่าเขาเหนื่อยถูกไหมฮะเพราะว่าเขาอาจจะมีเป้าหมายว่าเขากำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศเขากำลังจะรับโบนัส60,000พี่กำลังจะบอกประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ วิธีการทำงานที่หลายคนบอกอาจจะมองอย่างนี้ว่าเหนื่อยนะครับผมก็ยืนยันอีก
อืม
นั่งยันก็ได้ครับ
อืม
เนื่องจากว่าการทำ Giffarine อ่ะเวลาทำจริงๆอ่ะอาจารย์เขาพูดแค่ว่า Bronze Star ยอด 1,500
อืม
Silver Star ยอดกลุ่ม 9,000 Gold Star ยอดกลุ่ม
ครับ
45,000 ก็พูดอยู่แค่นี้ครับมันจะเหนื่อยตรงไหนไม่เหนื่อยครับยืนยันแล้วก็นั่งยันครับไม่เหนื่อย
ครับ อืม อืม ครับในขณะเดียวกันวันว่างอย่างพี่เองเนี่ยกิจวัตรประจำวันแต่ละวันเนี่ยพอจะมีเวลาว่างส่วนตัวหาความสุขให้ตัวเองบ้างไหมฮะในแต่ละวัน
ถ้าพูด ความสุขส่วนตัวนะผมว่านะครับหลังจากที่งานประจำกับตัวนี้แต่ก่อนก็ถือว่าเหนื่อยนะเพราะว่าผมทำงานประจำด้วยแล้วก็ทำธุรกิจ
ครับ
Giffarine ด้วยทำสองหน้าที่อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ถือว่าเหนื่อยแต่ตอนนี้คือผมทำธุรกิจ Giffarine เต็มเวลา
ครับ
ในการจัดสรรเวลาตรงนี้ผมว่าในวันสบายของผมผมว่าผมมีตลอดนะ
อืม
ยิ่งไป นำเสนอโอกาสนะครับผมยิ่งมีความสุขเลย
ครับ
ยิ่งเป็นวันสบายเลยครับแต่สบายสุดๆของผมก็คือ ได้ไปทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ทาง บ้านพ่อตาแม่ยายบ้างทางบ้านตัวเองบ้างแล้วก็พาครอบครัวผมไปด้วยอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ นั่นก็คือเป็นความสุขที่เราหาได้และเห็นว่ากิจวัตรประจำวันในแต่ละวันคุณภาพชีวิตดีด้วยได้ออกกำลังกายด้วย
ครับ ครับผม
ยังไงฮะตารางชีวิตแต่ละวันก่อนไปทำงาน
ก่อนมาทำงานก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยทานกาแฟก่อนนะครับพอทานกาแฟแล้วก็
ครับ
เปิดเน็ตเช็คยอดครับ
อ่า
แล้วก็ยืดเส้นยืดสาย
ครับ
แล้วก็ไปชะเง้อหน้าบ้าน
ครับ
ว่าเวลา8 โมงแล้วนะคนที่ทำงานประจำเขาออกจากบ้านกันหมดหรือยังเพื่อทำไมครับถ้าผมไปวิ่งก่อนเขาอยู่อาจจะอายเขาอย่างเงี้ยนะครับต้องให้เขาออกจากบ้านก่อน
อ่า อ่าอ๋อแล้ววิ่ง วิ่งแถวแถวละแวกบ้านด้วย
ใช่ครับซอยหน้าบ้านครับซอยหน้าบ้านวิ่งไปกลับไปกลับนะครับ
ใน ครับ อ่าออก
ประมาณครึ่งชั่วโมงทุกเช้า
ครับ ครับนี่ก็เป็นการดูแลสุขภาพ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นทำงานด้วยได้ดูแลสุขภาพด้วย
นะ
ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองไงคนเราทำงานหาเงินมาได้ พี่อานนท์ให้รางวัลอะไรกับตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นอย่างค่าคอมมิชชั่นออกผมอาจจะไปซื้อเน็กไทนะครับ
อ่า
สีนี้อุ้ยสวยนะเป็นรุ่นใหม่ไฮเทนใหม่นี้แล้วก็พาครอบครัวไปทานอาหารหรือก็บางทีก็ นัดทีมงานมารวมกันครับ
ครับ
มาตุ้มมาโฮมกัน
อืม
มารวมกันนั่นแหละครับ
ครับมาทานข้าวด้วยกัน
มารวมกันมาทานข้าวด้วยกันนะครับสร้างสายสัมพันธ์ก็
ครับ
happy นะ
อืม
ก็ประมาณนี้ อย่างล่าสุด ผมก็นัดทีมงานไปที่ ทับลานไปพักผ่อนไปค้างคืนด้วย
ครับ อืมได้ทำกิจกรรมสานสายสัมพันธ์กันด้วย
มีกิจกรรมทำกันสร้างสายสัมพันธ์กันด้วยครับ
อีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าคนเราพอทำงานมาเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้คือการพัฒนา
ครับ
ตัวเอง
ครับ
นะพี่อานนท์มีวิธีการพัฒนาตัวเองยังไงวันนี้เป็น Exclusive Paradise ก็ยังไม่เห็นหยุดการพัฒนายังพัฒนาไปเรื่อย
อ๋อสำคัญมากครับเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่ว่าบางทีเราตามไม่ทันในข้อมูลข่าวสารนะครับเราต้องอัปเดตไม่ว่าจะเป็นการ
ๆครับ
เข้าประชุมที่อินทาอย่างเงี้ยของผมก็เป้าหมายก็คือเดือนละครั้งเงี้ย
ครับ ครับ
ก็มารู้จากวิทยากรว่าตอนนี้ข่าวสารไปถึงไหนแล้วแต่ผมว่าดีมากเลยตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ข้อที่2ผมก็จะหาเวทีเล่นหมายถึงว่าเป็นวิทยากรเพื่อเราจะพัฒนาบุคลิกนะครับการพูดภาษาพูด
อืม ครับ
ท่าทางการแต่งกายนะครับ แล้วก็ไม่ให้ตื่นเต้นเพราะธุรกิจนี้
ครับ
ก็คือต้องคุยกับคน
อืม
ฉะนั้นผมว่าการหาเวทีพูดเนี่ยผมว่ามันพัฒนาที่สุดยอดมาก
ครับ พูดถึงคำแนะนำที่เราอยากจะบอกกับนักธุรกิจมือใหม่ตอนนี้คนบางคนเพิ่งสมัครนะเพิ่งทำธุรกิจแต่เขาฟังพี่พูดเขาอาจจะอยากประสบความสำเร็จด้วยมีคำแนะนำอะไรที่อยากจะฝากบอกไปยังนักธุรกิจมือใหม่บ้างไหมครับ
มือใหม่แล้วครับผมว่า ประมาณสัก 4-5 ข้อนะครับข้อแรกก็คือเรื่องรู้ข้อมูลเรื่องบริษัทแล้วก็ข้อที่2รู้ข้อมูลเรื่องสินค้าและข้อที่3รู้ข้อมูลเรื่องแผนการตลาด
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็4
เรื่องข้อโต้แย้งก็จำเป็นต้องรู้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับข้อโต้แย้งแล้วก็ข้อที่5แล้วก็มีวินัยครับ
ครับ ครับ อืม
มีวินัยเรื่อง ศึกษาข้อมูลเรื่องบริษัทศึกษาเรื่องสินค้าศึกษาเรื่องแผนการตลาดแล้วก็
อ่า ครับ
มีวินัยเรื่องการประชุมด้วย
อืม
ให้สม่ำเสมอกับมันแล้วก็ข้อที่5สำคัญมากหลายคนนะครับมีเป้าหมายใหญ่มีฝันใหญ่นะครับแล้วก็คึกคักตอนแรก ขาดคือข้อที่5ครับการตอกย้ำ
อืม
ในเรื่องที่เราตั้งเป้าหมายไว้ตอนแรกเริ่มทำธุรกิจ
ครับ นั่นก็คือสิ่งที่คิดว่านักธุรกิจมือใหม่ต้องไม่ลืมเป้าหมายของตัวเองว่าตอนที่เราทำธุรกิจตัดสินใจจะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเราคิดใหญ่ฝันอะไรไว้อย่าลืมตอกย้ำเป้าหมายของตัวเองด้วยนะครับ
ครับผม
นั่นก็คือสิ่งที่เป็นข้อมูลสำหรับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราที่นำมาฝากสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่างไรก็ตามครับผมเชื่อว่าวันนี้ท่านผู้ชมก็ได้ฟังกลเม็ดเคล็ดลับการทำงานจากคุณอานนท์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วลองเอาไปปฏิบัติตามกันดูนะครับเคล็ดลับดีๆแล้วก็ทำได้ไม่ยากนี้ก็มีโอกาสในการสร้างความสำเร็จให้กับทุกท่านด้วยวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญก็คือคุณอานนท์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ